สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ เอฟ ซี สุขุสุขคน เอา แล้วก็แล้วก็ ตีเงินอีกละ กินกาแฟ ทุกคนกินกาแฟก่อนที่จะแพ็คของ ตื่นขึ้นมา ใส่ปากได้มั้ง <coughs> ฉีกซองขนม ตื่นขึ้นมาก็คือต้องกินกาแฟ ก่อน ทำอะไร คุณยายก็จะว่าเปิด ร้องเคียงไอ้ยังบูเปิดแล้วเปิดอีกเปิดแล้วเปิดอีกอยู่ ผู้ใหญ่บ้าน เมื่อวานฝนไม่ตกเมื่อคืนฝนไม่ตก วันนี้แดดเปรี้ยง ลองเบิ้ง จะซื้อหามือเบิ้ง ฝนบ่ตกก็สิได้ บ้านเขาขันรถไถลงไปปั่นไปไถได้พี่น้อง จะได้แล้วได้ทั่ว แต่ระหว่างที่ยังพันได้ไถเนี่ยก็ ยังไม่ได้ว่านเขาใดนี่บ่กระเจียน เฮ็ดน้ำพริก มันนี่จะ เอาความไปจงคือเก่าแหละพี่น้อง ความไปจงให้ลูกค้าแล้วก็สิไปซื้ออัน ปลาทูเขามาเพราะว่ามันนี่เป็นตลาดนัดน้ำ ซื้อของเขามาแล้วก็สิว่า มือมืออื่นก็สิเฮ็ด มืออื่นเฮ็ดมือมืออื่นเฮ็ดปลาทูมือเฮ็ดปลาร้าอืมบัดนี้ก็สิสต็อป บ้านเขาสักวันเราจะมาลุยต่ออีกไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปนี่พี่น้อง ค่อยเป็นค่อยไปเมื่อยแดดมันร้อน แดดร้อนแล้วเฮ็ดหยังก็ลำบาก จะเป็นลมติล่ะ คนยังป่วยเป็นฮีทสโตรกหลาย อยู่ๆก็ อันวูบเส้นเลือดในสมองตีบอีหยังประมาณนี้นะ เขาวิจัยวินิจฉัยมาว่าสาเหตุมาจาก เขาได้รับวัคซีน วัคซีนอัน อีหยังกว่าเออ โควิด มันมีมันมีผลข้างเคียงมันมีผลกระทบต่อร่างกายเฮาอยู่ผลข้างเคียงต่อร่างกายเฮาอยู่ สังเกตได้ว่าคนซุมื้อนี่ ลิ่มเลือดในสมองอุดตันเยอะมากเส้นเลือดในสมอง ตีบเยอะมาก อยู่ซื่อๆก็นอกอยู่ซื่อก็เป็น อยู่ซื่อก็ตายโดยที่แบบไม่ได้รักษาเลยก็เยอะ อันตรายยิ่งกว่ามะเร็ง ทุกคน มันเป็นขึ้นแบบกระทันหัน โดยที่เฮาบ่ได้รักษาโดยที่เฮาบ่ได้ตรวจ นั่นล่ะมันเลยเป็นมันเลยน่ากลัวยิ่งกว่ามะเร็งอีกก็คือเป็น เส้นเลือดในสมองตีบ นี่ล่ะพวกนี้ล่ะ เส้นเลือดในสมองแตก ถ้าบ่ตายก็พิการเนี่ย ถ้าไม่ตายก็พิการโรคพวกนี้ กินแบบนี้แล้วก็ แพ็คของแพ็คหยังแล้วสวยเพ้นง่ายบัดนี้บัดนี้ทุกคน พูดละ ที่เห็นยายบลกินก็คือ กินลงคลิปให้มุเจ้าเห็นล่ะกินข้าวกินน้ำก็ได้ประมาณนั้นเลย อันนี้ก็สิกลับมากวบเก่าก็สิประมาณพุ่นละสามโมงสี่โมงแลงพุ่นเด้ แต่มื้อนี้ยายบลมี มีลูกค้ารอบนอก ลูกค้ารอบนอกแบบใดว่าที่ลูกค้าที่ บ่ได้ส่งบ่ได้ส่งไปรษณีย์เอาไปส่งอยู่กับบ้าน เพิ่นเอาเพิ่นสั่ง สั่งปลาร้าอย่างละโหลละโหล เดี๋ยวไปส่งเพิ่นแล้วก็สิเลยเข้าตลาดเพิ่นเลยล่ะเข้าเมืองย่างเพิ่นละเลย เที่ยงเที่ยงล่ะเดี๋ยวออกไปเที่ยงเที่ยงเพราะว่า บ่ายสองบ่ายสามเขาสิมาตั้งตลาดแม่นบ่ เขาสิมาตั้งตลาดเขาก็สิ ซื้อของเขามาพร้อมจังซี่นะทุกคน แต่ว่า อืมมันจะ ร้าน ร้านที่เขารับส่งแฟกซ์เนี่ยมันเป็นร้านขายยา เราเจ้าหน้าที่แฟกซ์พนักงานแฟกซ์เนี่ยมันสิมาบางวันบางมื้อมันก็มาบ่ายบางมื้อมันก็มาค่ำบางมื้อมันก็มาเที่ยง แล้วแต่ว่าเฮาเอาของไปในสบจังหวัดใดถ้าสมมติว่าเฮาเอาไปมื้อนี้ถ้ามันเอาไปมื้อนี้เลยของก็จะ ของก็จะออกภายภายในมื้อนี้ตอนเย็นๆอย่างเสียมื้ออื่นเขาก็จะไปฮอดที่อ่าคัดคัดคัดแออคัดกล้องแหมคัดกล้องส่งจังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะถ้าสมมติว่าเฮาไปบ่ทันมื้อนี้ มันก็จะเป็นว่าส่งมื้ออื่นของมันก็สิลาซาลงไปเป็นมื้อนึงนะคะทุกคนแต่ถึงแน่นอนถึงถึงทุกทุกคนนั่นแหละ อืม ถ้าสบจังหวะว่าของเฮาได้ออกเร็วก็ถึงเร็ว ประมาณนั้นเลยนะคะหมู่บ้านนี่ก็หลายเจ้านะไปส่งให้เรียบร้อยแล้วนี่มีเจ้านี่บ่ มีเจ้านี่นะคะ สั่งเป็นกระปุกซ้ำเด้ สั่งเป็นกระปุกจริงๆแล้วยายบลบ่ส่งกระปุกนะคะเฮาก็เลยแบบว่าเอามาแพ็คสั่งแค่กระปุกเดียวพร้อมนะห้าสิบบาท ห้าสิบบาททุกคน ห้าสิบบาทแล้ววันนี้ อ่ามันบวกค่าส่งอยู่แล้วห้าสิบบาทค่ากล่องค่าส่งนี่มันหกสิบเจ็ดสิบบาทพอดีแต่ยายบลคิดแค่ห้าสิบบาท บัดนี้ เขาก็เลยว่าโอ้ยเสียดายค่าส่งก็เลยแถมกระปุกเล็กไปอีกกระปุกหนึ่งห่อใส่ถุงอย่างดีเอาซีลปิดอีหยังอย่างดี ซื้อที่อยู่ยายบลเขียนเรียบร้อยแล้วยังแต่ของเพิ่น ติดต่อไม่ได้เลยติดต่อบ่ได้ก็บ่แม่นว่าเฮาอยากขายเด้บ่แม่นว่าเฮาอยากขายจนเกินไปได้แค่กระปุกเดียวห้าสิบบาทน่ะทุกคน นู่นนี่นั่นอืมว่าย้ายอยากลองซิมถ้าซิมมันแซ่บเป็นถุงจังสิสั่งไหมคือเป็นถุงนี่เฮาก็แนะนำว่าถ้าจะเอาไปซิมเอาไปลองเบิ่งน่ะสั่งเป็นถุงดีบ่ครึ่งกิโลแค่บวกค่าส่งค่าหยังแล้วก็บ่ถึงสองร้อยแค่ร้อยแปดสิบบาทเอง แค่ร้อยแปดสิบบาทเดี๋ยวครึ่งกิโลแต่อันนี้มันแค่สองขีดห้าสิบบาทบวกค่าส่งห้าสิบบาทก็เป็นร้อยหนึ่งคือเก่าอหย่างประมาณนี้ยายบลอธิบายเนาะเราว่าบ่เป็นหยังดอกยายอ่าหนูสิเอายายเพิ่นอยากลองก่อนจักกระปุกหนึ่งก็เลยว่าเอาโอเคกันสั่นก็ได้กระปุกหนึ่งห้าสิบบาทบัดนี้ก็มาบวกกับค่าส่งอีกห้าสิบเป็นร้อยหนึ่งเด้อแล้วก็ส่งที่อยู่มาโน่นนี่นั่นก็โอเคเขาก็บอกว่าเออโอเคเอาเอาเอาอันเอากระปุกเดียวนั่นล่ะยายโอเคเขาก็ตามนั้นเนาะเขาก็ส่งเลขที่บัญชีให้ อ่าทั้งค่าโอนทั้งค่าส่งทั้งโอนเข้ามาค่าของเป็นร้อยหนึ่ง เขาก็ส่งให้เรียบร้อยแล้วเขาก็บอกว่าส่งที่อยู่มามื้ออื่นจะจัดส่งให้พ่อหมู่ บ่รับบ่ตอบบ่อ่านบ่หยังโทรไปก็บ่อ่านก็เลยคากันอยู่นี่ล่ะก็เลยคากล้องอ๋อเจาะอยู่นี่ล่ะสิได้แกะออกเก็บเข้าตู้ นี่ล่ะทุกคนอันการสั่งของนี่ ถ้าบ่อยากได้อีหลีหรือว่าถ้าบ่จริงจังก็อย่าเฮ็ดให้แม่ค้าเสียเวลาเถาะเนาะมันเสียเวลา ต้องเก็บออกจากกล่องแล้วก็ เก็บเข้าที่ มื้อนี้ผมจะเอาไปส่ง ลูกค้ารอบนอก เขาบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าเขาบ่สั่งได้นี่ยายบลมานี่ คนที่เขารับไปจำหน่ายตัว เขารับจากเฮาในในเรท ราคาส่งแม่นบ่ กระปุกเด้อันนี้คือกระปุก เขารับในค่าราคาส่งเรทส่งแล้วเขาก็เอาไปขายปลีกนะคะทุกคนรับยายบลไปกระปุกละเท่านี้เขาก็ไปบวกเพิ่มขายกระปุกเท่านี้ ตีแบรนด์ของเขาก็คือเขาจะไปติด ไปติดสติกเกอร์หรือว่าโลโก้ของเขาอะ ไปติดเป็นโลโก้ของเขาต่างหากนะทุกคน อันนี้เขาก็ไม่ได้ว่านะไม่ได้ว่ากันเพราะว่าเราให้สิทธิ์ เขาให้สิทธิ์กับ แม่ค้าตัวแทนจำหน่ายเขาเรียกตัวแทนจำหน่ายนะคะว่า เขาจะเอาไปจังไรกับสร้าง เนาะเราก็ส่งให้ในในในราคาเรทเรทส่ง นั่นแหละ ก็ตามนั่น บัดนี้ยายบลมาแล้วนี่เดี๋ยวเขาก็มาเอานะคะคนก็ สั่งไปขายประจำสั่งไปขายประจำเอาเทือละเยอะนะเอาเทือละเป็นสิบโหล อืมเป็นสิบโหล อย่างน้อยก็สิบโลสิบห้าโลจังซี้เราก็จัดส่งเราก็จัดให้ไปเลยนี่ทุกคนเห็นบ่นี่ ยายบลเฮ็ดใส่ถุงแบบนี้ไว้ให้เลยนะคะ สั่งกับ สั่งกระปุกใหญ่มาแม่นบ่ สั่งกระปุกใหญ่มา ยายบลก็ใส่ถุงซีลฝาพร้อมเด้เอาเอาเทปใสเทปขาวซีลถุงแล้วจังก็ไม่ใส่ถุงพลาสติกแบบนี้เออเราจังค่อยเอา ลงกองลงหยังนี่เขาก็จะแถมกระปุกเล็กนี่ไปด้วยนะคะ เนี่ย ไม่ติดต่อ บ่ติดต่อบ่หยังเข้ามาเลยก็เลยเอาไว้จั่งซี้ล่ะเดี๋ยวสิเอาเข้าตู้เก็บเข้าตู้ไว้ สั่งแล้วบ่ใส่ใจสั่งแล้วบ่สานต่อบ่บ่คิดว่าอืมแม่ค้าเขาจะแบบใดแบบใดไม่อ่านไม่อะไรเลยนะคันมายุ่งคันมายุ่งกับกับบ่แม่นดอกเกินไปแล้วคันมายุ่งก็ได้ ไม่มีเวลาดูโทรศัพท์เลยคือสิเป็นไปบ่ได้แต่หมู่บ้านหมู่ก้อนนี่พี่น้อง พวกก็สั่งพร้อมกันเขาได้กินของแล้ว เขาบ่อ่านเลย คันสั่งแบบนี้อย่าสั่งอืมอย่าสั่งเถอะ จริงๆแล้วที่บนบ่สั่งบ่ส่งกระปุกน่ะ เพราะว่าเป็นหยังว่าติ ยุ่งยากในการส่งด้วย มันแตกมันเสียหาย ยายบลก็ต้องได้เคลม สี่สิบห้าสิบบาทพี่น้อง มันบ่คุ้มกับค่าเคลมมันบ่คุ้มกับค่าเฮา ขี่รถออกไปส่งเด้ เฮาก็ต้องรวบรวมหลายๆแล้วจังเอาไปส่งบัดนี้ เฮาก็ใส่ใจอ่าหน่อยก็อยากให้ชิม แม่นบ่ล่ะ ก็เยอะๆกันไปว่าอันนี้ได้หน่อยบ่ได้กำไรบ่ได้หยังบ่เป็นหยังเฮาก็เยอะๆกันไปกับส่วนที่หลายๆกล่องหมู่นั้น เฮาก็ใส่ใจเฮ็ดให้ใส่ใจลูกค้า อยากให้คันว่าอยากกินอยากซิมเฮาก็อยากให้ได้ซิม เฮาก็จัดให้เรียบร้อยแต่ ไม่ให้ที่อยู่มาไม่ติดต่อมาอีกเลย หลังจากมาสั่งสั่งสั่งถิ่มไปแล้วสั่งขี้มูกนะพี่น้องอันนี้ก็เอิ้นสั่งคือขี้มูก บ่แม่นสั่งคือก๋วยเตี๋ยวถ้าสั่งก๋วยเตี๋ยว เราไปนั่งสั่งอยู่ในร้านนั่งสั่งปึ๊บ ไปสั่งแล้วมันนั่งรอ ถ้าให้ลูกถ้าให้แม่ค้าเอามาเสิร์ฟให้ลูกค้า ได้กิน สั่งก๋วยเตี๋ยวนี้ได้กินคันสั่งขี้มูกนี่แล้วเลยสั่งแล้วอย่างนี้ขี้เดียดพร้อม <laughs> ประมาณนั้นนะทุกคน ก็อยากให้เห็นใจแม่ค้านำแน่ สั่งแล้วเจ้าก็ใส่ใจแน่ว่าจะสั่งอีหยังไว้แน่ ประมาณนั้นเนาะ ยายบลน่ะ มันจะมี อ่าสติกเกอร์ สติกเกอร์หรือว่าโลโก้ของเฮานะ ถ้าเป็นรุ่นเล็ก บางตัวบางยี่ห้อเราก็จะติดตัวนี้นะคะจะติดสติกเกอร์แบบนี้ มันจะมีสองรุ่น แต่ส่วนมากอ่ะก็คือเขามาสั่งเราไปเนี่ยเขาไปตี ไปตีแบรนด์หรือว่าไปทำไอ้นั่นของเขาเอง ไปเป็น โลโก้ของเขาเองเขาก็บอกว่าก็เฮ็ดไป ตามนั้นเลยเราเป็นคนปรุงเราเป็นคนทำให้ แล้วแต่ว่าเขาจะเอาไปทำยังไงต่ออย่างประมาณเนี้ย โอ้ยฝนตกเราหมดหน่อยหมดขั้นหน่อยหลายหลายทุกคน กินกาแฟแล้วก็เดี๋ยวเตรียมแพ็คของแพ็คอะไรเนาะ อาบน้ำอาบในเตรียมตัวแหละทุกคน ประมาณนี้ก็คือชีวิตกิจวัตรประจำวันของยายบล นั่นแหละ ว่าจะไปออกกำลังกายเนี่ยบ่ได้ออกจากเทื่อดอกพี่น้อง งองงแงแงก็ก็แก๊กแก๊กอยู่เพราะปานนี้ล่ะ อืมอันนี้คือมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรวิถีชีวิตของคนบ้านบ้านคนบ้านนอกบ้านนาอีหลีทุกคน ยามมาขึ้นมาเฮาเมื่อย เฮาเมื่อยเฮาล้า จากการทำนู่นทำนี่แม่นบ่ก็ก็แก๊กๆมันบ่ได้อยู่ได้เศร้าเด้ มันก็เกิดการ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแม่นบ่อืมทำมาเออปวดหลังปวดเอวกินยา ยายบลยิ่งเป็นภูมิแพ้เป็นหยังอยู่เสียเขาก็กินยากินหยังแล้วก็ ยาออกฤทธิ์ก็คือนอน ยาออกฤทธิ์ก็คือนอน ยายายบลนี่ก็คือต้องกินประจำนะคะทุกคนต้องกินประจำ ก็คือแบบ จังใดล่ะ อ๋อ เบิดแล้วก็ต้องไปเอาอีกเบิดแล้วต้องไปเอาอีกสินะถ้ามันหายถ้ามันถ้าอาการมันบ่หายหรือว่ามันหายแหละแต่ว่าเขาก็ให้แบบ ดูกินตามอาการน่ะนะ ถ้ามันบ่ปวดแห้ง ถ้ามันบ่อันนี้ก็ งดงดก็ได้บ่แม่นว่ากินกินตลอดยี่สิบสี่กินตลอดทุกมื้อก็บ่แม่นนะคะ นั่นล่ะถ้าอาการมันบ่ปวดแห้งเราก็บ่กิน กินตามอาการอหย่างประมาณเนี่ย แต่ว่าบอกเลยว่า อากาศร้อน อากาศร้อนนี่เฮ็ดให้ อุณหภูมิหรือว่าภูมิต้านทานของเราหรือว่าความดันหรือว่าอิหยังก็สร้างในร่างกายของเรามันปี๊ดคือมันขึ้นน่ะทุกคนมันขึ้น ต้องกินจั่งซี้นะกินแล้วก็ง่วงได้บัดนี้กินแล้วก็เมื่อยได้ยาอะไรก็อยากนอนอยากพักผ่อน ลุยงานสู่เต็มที่แหละทุกคน แต่ว่าเว้าเรื่องว่าหว่านข้าวเนาะก็คือเราหว่านไว้แล้ว หว่านไปแล้วก็รอเบิ่งว่ามันสิเกิดบ่เกิด แล้วก็เดี๋ยวเบิ่งน้ำเบิ่งในมันมันเกิดดีบ่เกิดดีก็รอสามรอเอาหญ้ารอใส่ปุ๋ยรอหยังประมาณนั้นล่ะก็คือการทำนาเนาะมันบ่ได้ไปไถเอเอเออิหยังก็ใส่ควายไถหรือว่าใส่รถไถน้อยไถดำไปซุมื้อบ่บ่ได้เป็นแบบนั้นนะคะทุกมื้อนี่เป็นเป็นระบบทำนาหว่าน เป็นระบบทำนาหว่าน ก็เลยแบบ เฮ็ด หว่านก็มื้อนึงใส่ปุ๋ยก็มื้อนึงก็คือจ้างนั่นล่ะมีแต่จ้างล่ะทุกคน เขาเฮ็ดบ่ไหวเขาก็ต้องจ้างเอาอืมบัดนี้ก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็รอพุ่นละบัดนี้อ่ะข้าวเขียวข้าวออกฮวงออกหยังก็รอเบิ่งรอเกี่ยวรอหยังจังซี่นะ ก็ตามนั้นเลยก็ กาลเวลากับฤดูกาลมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปจากจากนาที่เฮาบ่ทันได้มีหยังเลยอืมเห็นแต่ก้อนขี้ไถอยู่ประมาณนี้แม่นบ่จังยายบลไปไถไปถ่ายให้เบิ่งอ่ะ ก้อนขี้ไถเต็ม อาจจักหน่อยเฮาก็จะไปหว่านข้าว ฝนตกลงมา นามันก็สิจากมีแต่ก้อนขี้ไถก็สิมีข้าวเขียวขึ้นมาจักหน่อยก็สิอ่ะฝนตกเล็งๆขึ้นมาข้าวแต่กกแต่กอก็สิเขียวไปจังซี่นะ ตามฤดูกาลไปอ่ะข้าวม่านทองข้าวออกฮวงถึงฤดูเกี่ยวข้าวเหลืองข้าวหยังไปตามฤดูกาลของมันอันนี้คือวิถีชาวนานะคะการทำไร่ทำนาเนาะ ก็ตามนั้นอ่ะทุกคนอย่าเบิ่ง จัดการอันนี้ก็เนื้อผ่านซ้ำนี่ละบ๊ายบายผู้ใดสนใจสั่งได้เด้อของจ้ามีบริการทุกอย่างทุกวันนะคะ